คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงอยู่ขนาดนี้แล้วยังได้ยินเสียงผมชัดอยู่ สวัสดีครับผมเฟิร์ส และนี่คือ Ulanzi J สิบสอง นะครับ ไปรีวิวกันเลย
Ulanzi J สิบสอง นะครับ เป็นไมค์ wireless ที่มาพร้อมกับกล่องชาร์จ มีไมค์ทั้งหมด สอง ตัว และตัวรับสัญญาณอีกหนึ่งนะครับผม นี่คือหน้าตาของไมค์เลยนะครับ ตัวไมค์ก็จะมีขนาดเล็กและน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ซึ่งวัสดุก็เป็นพลาสติกอีกทำให้ยิ่งเบาเข้าไปอีกเลยครับ เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับผม ส่วนด้านหลังไมค์นะครับจะเป็นคลิปหนีบที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปติดเสื้อติดอะไรก็ได้ที่สามารถติดได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวที่ผมได้จะเป็น Type C นะครับ ส่วนคนที่ใช้ iPhone นะครับก็สามารถเลือกเป็นหัว Lightning ได้นะครับ สามารถต่อกับโทรศัพท์และใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่า easy นี่คือวิธีการใช้ไมค์เบื้องต้นนะครับ กดปุ่มข้างๆไมค์ค้างไว้เพื่อเปิดปิดไมค์นะครับผม โอ้ลืมบอกไปเลยนะครับว่าไมค์ตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สาม ระดับเลยทีเดียวนะครับผม โดยกดปุ่มข้างไมค์นะครับ เพื่อใช้โหมดตัดเสียงรบกวนระดับต่างๆนะครับผม ตามนี้เลยครับ มาทดสอบการตัดเสียงกันนะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์ส นี่คือเสียงจากไมค์มือถือนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับผม test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซึ่งเสียงรบกวนก็มาจาก พัดลมตัวนี้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะครับ สวัสดีครับผมเฟิร์ส นี่คือเสียงจากไมค์ Ulanzi J สิบสอง ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดการตัดเสียงรบกวนนะครับ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้ยินหรือเปล่าครับทุกคน ก็เสียงรบกวนก็มาจาก พัดลมตัวนี้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะครับ สวัสดีครับผมเฟิร์ส นี่คือเสียงจากไมค์ Ulanzi J สิบสอง ในการตัดเสียงระดับที่หนึ่งนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็ เสียงรบกวนก็มาจาก พัดลมตัวนี้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะครับ สวัสดีครับผมเฟิร์ส นี่คือเสียงจากไมค์ Ulanzi J สิบสอง ในการตัดเสียงระดับที่สองนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็เสียงรบกวนก็มาจาก พัดลมตัวนี้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะครับ สวัสดีครับผมเฟิร์ส นี่คือเสียงจากไมค์ Ulanzi J สิบสอง ในการตัดเสียงระดับที่สามนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็เสียงรบกวนก็มาจาก พัดลมตัวนี้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะครับ
และสามารถรับสัญญาณได้ถึง ยี่สิบ เมตรเลย เออ ลืมบอกแถมที่ชาร์จด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ